สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปจากช่องสาระธรรม วันนี้ทีมงานช่องสาระธรรมขอนำเสนอ เสียงอ่านจากหนังสือ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหนังสือบุรพาจารย์เล่มสามกันต่อนะคะ คลิปนี้เป็นตอนที่แปดของพอดแคสต์ ซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์ที่หลวงปู่แหวนท่านเร่งทำความเพียร แน่นอนว่าต้องมีอุปสรรคต่างๆมาทดสอบจิตใจของท่าน แต่ท่านก็มีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านอาจารย์ใหญ่คอยชี้แนะ และอธิบายธรรมให้ท่าน เรื่องราวของหลวงปู่แหวนจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ยิ่งเร่งความเพียรกิเลสก็ยิ่งเอาจริง หลวงปู่แหวนสุจิณโณได้ใช้ความพยายามตัดความนึกคิดเรื่องผู้หญิงออกจากใจดังต่อไปนี้ หลังจากเข้าพรรษาแล้ว ตั้งใจปรารภความเพียรอย่างเต็มที่ การเร่งความเพียรในระยะแรก จิตก็ยังไม่มีอะไรวุ่นวาย คงสงบตัวได้ง่าย มีอุบายทางปัญญาพอสมควร เมื่อเราเร่งความเพียรหนักเข้า เอาจริงเอาจังเข้า กิเลสมันก็เอาจริงเอาจังกับเราเหมือนกัน คือแทนที่จิตจะดำเนินไปตามที่เราต้องการ กลับพลิกกลับไปหานางงามที่บ้านนาสองฝั่งแม่น้ำเงิมนั้นอีก ทีแรกเราได้พยายามปราบด้วยอุบายต่างๆแต่ไม่สำเร็จ ยิ่งเร่งความเพียรดูเหมือนเอาเชื้อไฟไปใส่ ยิ่งกำเริบหนักเข้าไปอีก เผลอไม่ได้เป็นต้องไปหาหญิงนั้นทันที บางครั้งมันหนีออกไปซึ่งซึ่งหน้า คือขณะคิดอุบายการพิจารณาอยู่นั่นเอง มันก็วิ่งออกไปหาหญิงนั้นเอาซึ่งซึ่งหน้ากันทีเดียว ใช้อุบายทรมานตนก็ยังไม่เป็นผล หลวงปู่แหวนสุจิณโณต้องเปลี่ยนมาใช้อุบายการทรมานตนดังนี้ อุบายการปฏิบัติวิธีต่างๆที่นำมาใช้ในการทรมานจิตในครั้งนั้น เช่น เว้นจากการนอนเสีย มีเฉพาะอิริยาบถนั่งยืนเดิน ทำอยู่เช่นนั้นอยู่หลายวันหลายคืน คอยจับดูจิตว่ามันคลายความรักในหญิงนั้นแล้วหรือยัง ปรากฏว่าไม่ได้ผล จิตยังคงวิ่งออกไปหาหญิงงามอยู่เช่นเคย เผลอสติไม่ได้ ต่อมาเพิ่มไม่นั่งไม่นอน มีแต่ยืนกับเดิน ทำความเพียรอยู่อย่างนี้ จิตมันก็ไม่ยอม มันคงไปตามเรื่องตามราวของมันเช่นเคย สรุปว่าหลวงปู่ทรมานตัวด้วยงดเว้นการนั่งกับนอน ไม่ยอมให้ส่วนก้นและส่วนหลังแตะพื้น ยังคงเหลือแค่อิริยาบถสองคือ ยืนกับเดิน แต่ก็ยังไม่สามารถทรมานจิตให้เชื่องลงได้ แล้วหลวงปู่ก็ทดลองหาอุบายใหม่งดเว้นอาหารและพิจารณากาย หลวงปู่ได้เปลี่ยนวิธีใหม่ดังนี้ คราวนี้เปลี่ยนวิธีใหม่ เปลี่ยนเป็นอดอาหาร ไม่ฉันอาหารเลย เว้นไว้แต่น้ำ อุบายการพิจารณาก็เปลี่ยนใหม่ คราวนี้เพ่งเอากายของหญิงนั้นเป็นเป้าหมายในการพิจารณากายคตาสติ โดยแยกยกขึ้นพิจารณาทีละอย่างทีละอย่างในอาการสามสิบสองขึ้น โดยอนุโลมปฏิโลม หมายถึงพิจารณาทบทวนกลับไปกลับมา พิจารณาเทียบเข้ามาหากายของตน พิจารณาให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าอวัยวะอย่างนั้นอย่างนั้นของตนก็มี ทำไมจะต้องไปรักไปหลงไปคิดถึง เพ่งพิจารณาทีละส่วนทีละส่วน พิจารณาอยู่อย่างนั้นทั้งกลางวันกลางคืน ทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน การพิจารณาจนละเอียดอย่างไร ขึ้นอยู่กับอุบายความแยบคายของปัญญาที่เกิดขึ้นแต่ละช่วงขณะ ตอนหนึ่งการพิจารณามาถึงหนัง ได้ความว่า คนเราหลงกันอยู่ที่หนัง หนังเป็นเครื่องปกปิดสิ่งที่ไม่น่าดูไว้ ถ้าถลกหนังออก อวัยวะทุกส่วนก็หาส่วนที่น่าดูไม่ได้เลย เพ่งพินิจอยู่จนเห็นถึงความเน่าเปื่อยผุพังสลายไป ไม่มีส่วนไหนที่จะถือได้ว่าเป็นของมั่นคง เมื่อพิจารณามาถึงมูตรหรือปัสสาวะ และกรีสะ หรืออุจจาระ หรือคูดของหญิงนั้น ตั้งคำถามขึ้นว่า หญิงนั้นงามน่ารัก มูตรและกรีสะของหญิงนี้กินได้ไหม จิตตอบว่าไม่ได้ จึงยกถามอีกว่า เมื่อกินไม่ได้ อันไหนที่ว่างาม อันไหนที่ว่าดี เมื่อพิจารณามาถึงอาการทั้งสอง ยกเป็นอุบายขึ้นถามจิตเช่นนั้น จิตเมื่อถูกปัญญาฟอกหนักเข้าเช่นนั้น ก็จนด้วยเหตุผลของปัญญา ยอมอ่อนตัวลง จนด้วยความจริงและอุบายของปัญญา ในขณะนั้น จิตซึ่งเคยโลดโผน โลดแล่นไปอย่างไม่มีจุดหมายมาก่อน พลันก็กลับยอมรับตามความเป็นจริง ยอมอย่างนักโทษผู้สำนึกผิด ยอมสารภาพถึงการกระทำของตนแต่โดยดีการทดสอบเพื่อความแน่ใจ หลวงปู่เล่าถึงผลการแก้ไขจิตในตอนนั้นต่อไปว่า นับแต่วินาทีที่การพิจารณาได้ยุติลง จิตยอมตามเหตุผลของปัญญาแล้ว เพื่อเป็นการทดสอบว่าจิตยอมแล้ว ได้ส่งจิตออกไปหาหญิงนั้นอีกหลายครั้ง จิตยังคงสงบตัวไม่ยอมออกไป ความกำเริบ ความทรนงตัว ความโลดโผนของจิต จึงถึงความสงบลงตั้งแต่บัดนั้นมาไม่กำเริบอีกต่อไป จิตยังคงทรงอยู่เห็นตามสภาพความเป็นจริงของธรรมอยู่ทุกเมื่อการอดอาหารและอุบายทำความเพียรของหลวงปู่ในครั้งนั้น จึงได้ผลตามความมุ่งหมาย สามารถปราบปรามทรมานจิตให้หายพยศได้ ความมั่นใจต่อธรรม และความมั่นใจที่จะบวชตลอดชีวิต มีความมั่นคงไม่โยกเยกคลอนแคลนอีกต่อไป จำพรรษาที่พระบาทบัวบก หลวงปู่แหวนสุจิณโณเคยไปจำพรรษาอยู่ที่พระบาทบัวบก อยู่ในเขตอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ในสมัยที่หลวงปู่แหวนไปจำพรรษาอยู่นั้นยังเป็นป่าไม่มีวัด ได้เคยมีพระจากวัดบ้านพยายามไปอยู่หลายครั้งแต่อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีความกล้าหาญพอ การอยู่จำพรรษาที่พระบาทบัวบกปีนั้นมีพระอยู่สามรูป กับตาผ้าขาวหนึ่งคน พระก็มีพระอาจารย์บุญ พระอาจารย์คำ และหลวงปู่แหวน ท่านพระอาจารย์บุญเป็นหัวหน้าคณะ เมื่อออกพรรษาแล้วพระอาจารย์บุญได้พาไปพักอยู่อีกแห่งหนึ่งเรียกว่า พระบาทหอนาง หรืออีกชื่อเรียกว่าพระบาทนางอุสา อยู่คนละฟากเขากันกับพระบาทบัวบก เป็นป่าดงดิบเหมือนกัน บรรยากาศเงียบสงัดวังเวง จำพรรษากับหลวงปู่มั่นที่นาหมีนายูง หลวงปู่แหวนเคยจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในป่าที่เรียกว่า นาหมีนายูงในเขตอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานี บริเวณนาหมีนายูงนี้ เป็นป่ารกชักชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่า ไข้ป่า พื้นที่เป็นที่ราบอยู่ติดภูเขา เลียบเลาะไปตามลำน้ำโขง ความจริงแล้วพื้นที่นี้เหมาะแก่การเพาะปลูกแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปจับจองเพราะหวาดกลัวความเจ็บไข้ และกลัวอันตรายต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อันตรายจากสิ่งลึกลับที่ไม่เห็นตัว ตามความเชื่อถือของชาวบ้าน ซึ่งเชื่อถือสืบต่อกันมานานว่า ถ้าใครขืนเข้าไปตัดไม้ในป่าบริเวณนั้น จะต้องถูกผีป่าทำอันตรายเอา ทำให้เป็นไปต่างๆ บางรายถึงกับตายก็มี ดังนั้นชาวบ้านจึงไม่กล้าเข้าไปในบริเวณนั้น ในพรรษานั้นหลวงปู่แหวนได้ร่วมจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่น โดยมีตาผ้าขาวคอยอุปถากอยู่ด้วยหนึ่งคน การปรารภความเพียรในพรรษานั้นเป็นไปอย่างเต็มที่ เพราะมีครูอาจารย์คือหลวงปู่มั่นคอยควบคุมแนะนำ และให้อุบายจิตภาวนาโดยใกล้ชิด เปรตที่นาหมีนายูง ระหว่างอยู่ที่นาหมีนายูง วันหนึ่งพระอาจารย์ใหญ่พูดว่า ที่ถ้ำใกล้ฝั่งโขงนั้นมีเจ้าของเขาอยู่ จึงบอกหลวงปู่แหวนให้ไปลองพูดกับเขาดู เผื่อจะเป็นบุญเคยช่วยเหลือกันมา หลวงปู่แหวนจึงได้พักบริเวณใกล้ถ้ำนั้น สองคืนผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากเสียงสัตว์ป่าที่ออกหากินเวลากลางคืน พอคืนที่สามขณะนั่งภาวนาอยู่ ก็มีร่างกำยำใหญ่โต มายืนนอกถ้ำ ท่านเพ่งแผ่เมตตาไปให้ ร่างนั้นก็ยืนเฉย ไม่แสดงกิริยาอาการรับรู้อะไรเลย อยู่สักพักก็หายไป วันต่อมาก็มาอีก เข้ามายืนสงบอยู่อย่างนั้น หลวงปู่ก็แผ่เมตตาเจาะจงให้เขาอย่างที่เคยทำ คราวนี้เขาแสดงความยินดี จึงกำหนดจิตถามเขาว่า เคยทำกรรมอะไรมา ได้คำตอบว่าตอนเป็นมนุษย์ เขาเป็นนักเลงไก่ชนเที่ยวตีไก่อย่างโชคโชน ตายแล้วจึงมาเป็นเปรตอยู่บริเวณถ้ำนี้ หลวงปู่กำหนดจิตถามไปว่า ทำไมไม่สละถ้ำไปที่อื่น ได้ความว่า เขาหวงสถานที่ เพราะป่าบริเวณนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดต้นไม้ เพราะเขาสำแดงเดชให้คนกลัวบ่อยๆ คนจึงเอาไก่เอาหัวหมู เอาเหล้ามาเซ่นไหว้อยู่เนืองๆ เขามีอาหารจากการเซ่นไหว้นั้น จึงไม่ยอมไปจากที่นั่น หลวงปู่พยายามแผ่เมตตาชี้แนะ แต่เขาไม่ยอมไป เป็นอันว่า หลวงปู่แหวนไปทรมานเปรตเจ้าของถ้ำไม่สำเร็จ จึงได้กราบเรียนให้หลวงปู่มั่นทราบ ภายหลังหลวงปู่มั่นท่านได้มาแผ่เมตตาให้เขา แล้วบอกให้เขาย้ายไปหาที่อยู่ใหม่ ปรากฏว่า คืนที่เขาเคลื่อนย้ายที่อยู่นั้น เวลาดึกสงัด ขณะที่หลวงปู่มั่นนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ เขาได้ย้ายที่ออกไป เกิดเสียงสะเทือนไปทั้งป่า พอรุ่งเช้าชาวบ้านมาถามว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรดังมาก หลวงปู่มั่นไม่ตอบ เพียงแต่หัวเราะแล้วพูดกับชาวบ้านว่า ใครจะเอาไร่เอานาก็เอาเสีย เจ้าของเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ต่อมาไม่นาน พื้นที่บริเวณนั้นจึงกลายเป็นไร่นาแต่นั้นมา ที่ใดประชาชนเข้าไปจับจองไม่ได้ เขาก็นิมนต์พระกรรมฐานเข้าไปอยู่ก่อน แล้วพวกชาวบ้านจึงตามเข้าไปบุกเบิกจับจองเอาทีหลัง เพราะที่ใดที่เจ้าของที่ดุร้าย เมื่อมีพระกรรมฐานเข้าไปแผ่เมตตาให้แล้ว ประชาชนเข้าไปทำไร่ทำนา ก็ไม่มีอันตรายต่อไป การเริ่มต้นพิจารณากาย การแนะนำให้ศิษย์ปฏิบัติภาวนานั้น หลวงปู่มั่นท่านย้ำเสมอว่า จะใช้บทพุทโธเป็นบทบริกรรมสำหรับผูกจิตก็ได้ เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้ว ให้วางบทบริกรรมเสีย แล้วพิจารณากายต่อไป ในการพิจารณากายนั้น หลวงปู่มั่นท่านสอนดังนี้ ในการพิจารณากายเริ่มแรก ให้พิจารณาเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะเพ่งพิจารณาได้อย่างสะดวกในอาการ สามสิบสอง เมื่อพิจารณาจนเกิดความชัดเจนกลับไปกลับมา หรือที่เรียกว่าโดยอนุโลมปฏิโลม จนหายสงสัยในจุดที่พิจารณานั้นแล้ว จึงค่อยเปลี่ยนเป็นจุดอื่นต่อไป อย่าพิจารณาเป็นวงกว้างทั้งร่างกาย เพราะปัญญายังไม่แก่กล้า ถ้าพิจารณาพร้อมกันทีเดียวทั้งร่างกาย ความชัดเจนจะไม่ปรากฏ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เมื่อพิจารณาจนเกิดความชำนาญแล้ว ถ้าเราเพ่งปัญญาลงไปจุดใดจุดหนึ่ง ความชัดเจนจากจุดอื่นๆ ก็จะปรากฏเป็นในเดียวกัน เมื่อพิจารณาพอสมควรแล้ว ให้น้อมจิตเข้าพักอยู่ในความสงบ เมื่อพักอยู่ในความสงบพอสมควรแล้ว ให้ย้อนกลับออกมาพิจารณาร่างกายอีก ให้เจริญอยู่อย่างนี้จึงจะเจริญทางด้านปฏิบัติ เมื่อจิตมีความชำนาญเพียงพอแล้ว คำบริกรรมพุทโธก็ไม่จำเป็น เพียงกำหนดจิตก็จะสงบเข้าสู่สมาธิได้ทันทีอย่าส่งจิตออกนอกกาย อุบายธรรมของหลวงปู่มั่นในการปฏิบัติภาวนามีต่อไปดังนี้ ผู้ปฏิบัติจิตภาวนา ถ้าส่งจิตออกไปภายนอกจากร่างกายแล้วเป็นอันผิดมรรคภาวนา เพราะบรรดาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนประกาศพระศาสนาอยู่ ตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้น แนวการปฏิบัติไม่พ้นจากกาย ดังนั้นกายจึงเป็นสนามรบ กายจึงเป็นยุทธภูมิที่ปัญญาจะต้องค้นเพื่อทำลายกิเลสและกองทุกข์ ซึ่งจิตของเราทำเป็นธนาคารเก็บสะสมไว้ภายใน หอบไว้ หาบไว้ หวงไว้ จนนับภพนับชาติไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าชนิดใดในสังสารวัฏนี้ ล้วนแต่ติดอยู่กับกายนี้ทั้งสิ้น ทำบุญทำบาปก็เพราะกายอันนี้ มีความรัก มีความชัง มีความหวง มีความแหน ก็เพราะกายอันนี้ เราสร้างทรัพย์สมบัติขึ้นมา ก็เพราะกายอันนี้ เราประพฤติผิดศีล ประพฤติผิดธรรม ก็เพราะกายอันนี้ ในการบวชพระ พระอุปัชฌาย์ที่จะให้ผ้ากาสายะแก่กุลบุตร ผู้เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท ก็สอนให้พิจารณาผมขนเล็บ ฟันหนัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เป็นส่วนที่เห็นได้โดยง่าย กายเป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผล เหตุที่ต้องพิจารณากายในการปฏิบัติภาวนานั้น หลวงปู่มั่นท่านสอนต่อไปว่า กายนี้จึงเป็นทั้งเหตุและเป็นทั้งผล มรรคผลจะเกิดขึ้น ก็ต้องเกิดขึ้นจากกายนี้แหละ กายนี้เป็นเหตุ กายนี้เป็นผล เอากายนี้แหละเป็นมรรคเครื่องดำเนินของจิต เหมือนกับแพทย์ทั้งหลาย จะรักษาเยียวยาคนป่วยได้ ต้องเรียนร่างกายนี้ให้เข้าใจถึงกลไกทุกส่วน จึงจะสามารถรักษาคนไข้ได้ ไม่ว่าทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน วงการแพทย์จะทิ้งร่างกายไม่ได้ ถ้าวิชาแพทย์ทิ้งการศึกษาระบบกลไกของร่างกายเสียแล้ว ก็เป็นอันศึกษาผิดวิชาการแพทย์ทางสรีรวิทยา นักปฏิบัติธรรมถ้าจะทิ้งการพิจารณาร่างกายเสียแล้ว จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องดำเนินมรรคปัญญา ร่างกายที่ประกอบขึ้นด้วยส่วนที่เป็นรูป และส่วนที่เป็นนาม ถ้าผู้ปฏิบัติไม่พิจารณาให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบแล้ว คำว่านิพพิทาวิราคะนั้น จะไม่เบื่อหน่ายคลายกำหนัดอะไร นิโรธซึ่งเป็นตัวปัญญา จะไปดับทุกข์ที่ไหน เพราะเราไม่เห็นทุกข์ ที่ดับของทุกข์ก็ไม่รู้ไม่เห็น พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ต้องพิจารณากายนี้เป็นเครื่องดำเนินมรรคปัญญา เพราะในอุทานธรรมบทว่า อเนกชาติสังสารัง เป็นต้นนั้น พระองค์ได้ประจักษ์อย่างแน่นอนว่า การเกิดนั้นเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป พระองค์หักโกงกรรมคืออวิชชาเสีย ความเกิดของพระองค์จึงไม่มีต่อไป กงกรรมคืออวิชชามันอยู่ที่ไหน ถ้ามันไม่อยู่ในจิตของเรา จิตของเรามันอยู่ที่ไหน จิตมันก็คือหนึ่งในห้าของปัญจขันธ์ อันเป็นส่วนหนึ่งของนามนั่นเอง ผู้ปฏิบัติต้องใคร่ครวญพิจารณาอย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่าดำเนินตามมรรคภาวนา ไม่มีอารมณ์อย่างอื่นนอกจากกายนี้ ที่จะดำเนินมรรคภาวนาให้เกิดปัญญาขึ้นได้หลวงปู่มั่นไม่ค่อยอธิบายธรรมะให้พิสดาร หลวงปู่แหวนเล่าถึงการสอนธรรมะของหลวงปู่มั่นดังนี้ หลวงปู่มั่นนั้นเวลาแนะนำสั่งสอนศิษย์ ท่านไม่ค่อยอธิบายธรรมะให้พิสดารมากนัก หลวงปู่มั่นท่านให้เหตุผลว่า ถ้าอธิบายไปมาก ผู้ปฏิบัติมักไปติดคำพูดกลายเป็นสัญญา ต้องปฏิบัติให้รู้ให้เกิดแก่จิตใจของตนเอง จึงจะรู้ได้ว่า คำว่าทุกข์นั้นเป็นอย่างไร คำว่าสุขนั้นเป็นอย่างไร คำว่าพุทธะ ธรรมะ สังฆะ นั้นมีความหมายเป็นอย่างไร สมาธิอย่างหยาบเป็นอย่างไร สมาธิอย่างละเอียดเป็นอย่างไร ปัญญาที่เกิดจากสัญญาเป็นอย่างไร ปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเป็นอย่างไร เหล่านี้ ผู้ปฏิบัติต้องทำให้เกิดให้มีขึ้นในตนจึงจะรู้ ถ้ามัวถือเอาแต่คำอธิบายของครูอาจารย์แล้ว จิตก็จะติดอยู่ในสัญญาไม่ก้าวหน้าในการภาวนา เพราะเหตุนั้นหลวงปู่มั่นจึงไม่อธิบายให้พิสดารมากมาย ท่านเพียงแนะให้รู้ทางแล้วต้องทำเอง เมื่อเกิดความขัดข้องจึงมารับคำแนะนำอีกครั้งหนึ่ง การปฏิบัติเช่นนี้เป็นผลดีแก่ศิษย์ผู้มุ่งปฏิบัติเพื่ออัตถะเพื่อธรรมอย่างแท้จริง หลวงปู่มั่นท่านทำตนให้เป็นตัวอย่าง ในการบำเพ็ญสมาธิภาวนาของหลวงปู่แหวน เมื่อครั้งจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่มั่นที่นาหมีนายูงในปีนั้น ท่านจึงได้เร่งความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ได้รับความเยือกเย็นทางด้านจิตใจมากเป็นพิเศษ ทั้งนี้เพราะความเพียรเป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลวงปู่มั่นเป็นตัวอย่างในการเร่งทำความเพียร ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอิริยาบถใดๆ ต้องอยู่ด้วยภาวนาทั้งสิ้น เกี่ยวกับเรื่องภาวนานี้ หลวงปู่มั่นท่านย้ำเตือนเสมอไม่ให้ศิษย์ประมาทโดยละความเพียร หลวงปู่แหวนย้ำว่า เราอยู่ร่วมกับท่าน ต้องเอาองค์ท่านเป็นตัวอย่าง ถึงแม้จะทำไม่ได้อย่างท่าน แต่ก็เป็นศิษย์ที่มีครู มีแบบแผน มีแบบอย่าง มีตัวอย่างในการดำเนินสำหรับเรื่องราวหลวงปู่แหวนในตอนที่แปดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทีมงานช่องสาระธรรมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะรับฟังตอนอื่นๆของหนังสือชุดนี้ สามารถเลื่อนลงไปดูในรายละเอียดด้านล่างของคลิป ในส่วนของพอดแคสต์ได้เลยนะคะแอดมินได้อัปเดตตอนอื่นๆของชุดนี้ไว้ให้ทุกท่านรับฟังกันได้อย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุขกายสุขใจ บุญรักษา พระคุ้มครอง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ